ทุกครั้งที่มาต้องแวะตลาดที่นี่ แวะทุกที เพราะว่ามีของขายหลาย สวัสดีนะครับ สวัสดี ตอนนี้ผมก็แวะตลาดอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะ ตลาดสดทะเล หาเดินซื้ออะไรนะ วันนี้มีอะไรเป็นพิเศษ เดินตามพ่อกับแม่ก่อนว่าจะไปซื้ออีหยัง นู่นไปอยู่ไหนเนาะ จะซื้ออะไรกลับบ้านนะครับ เดินตลาด โอ้ ซื้อหนังเค็ม อย่างหนังเค็ม
เค็ม
โอ้
กินกิน
อืม เนาะ
ตอนใหญ่เลย
<laughs>
เก้าเส้นไปเลย
เก้าเส้นเนาะ นี่แหละพ่อนะ พ่อซื้อ ขอบคุณหลายๆครับ หนังเค็ม อากาศร้อนแล้ว
ร้อนมื้อนี้สองมื้อนี้
หึ
สองมื้อนี่ล่ะมื้อนี้กับมื้ออื่น ระหว่างร้อน
ใช่ยายยังอยู่พุ่นเลย ไปพุ่นเลย เอ้ยไปซื้อยังยาย เอาเอามาทางนี้ก่อน ตกลงเราพาแม่มาซื้ออะไร ยังอยู่นี่แหนม
ซื้อลูกชิ้นนี่ล่ะ
ลูกชิ้นอืม
มันถูกกว่าได้ลูกชิ้นนี่ชิ้นดีเกรดดีแล้วก็ถูกอีก
โอ้ มา มะระ
ต้มจืด
อืม
ขีดละห้า
บ้าต้มจืด
เฮ็ดบ่เป็น
มะระนี่ขายแนวใดครับ
ขีดละห้าบาทโลละห้าสิบครับ
เส้น เส้นละห้าบาท
ขีดละห้าบาท
ขีดบ่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชั่งดูก่อนประมาณซาว
ชั่งดูก่อนก็ได้ ตัวนี้ประมาณจักบาทนี่
ประมาณซาว
สี่ขีดครับ
สี่ห้ายี่สิบ
ยี่สิบบาท
อ้าวโอเคครับ เผ็ดแกงจืดมะระ ขอบคุณครับ สองตายายซื้อของไปฝากหลานเข้าตู้ นี่ตลาดท่าแร่นี่ก็ตลาดใหญ่นี่นะพี่น้อง นะ
ครับ
เห็ด อันนี้เห็ดอิหยังนี่
เฮ็ดได้ตัวใดครับ
ตัวนี้แต่หัวใหญ่ๆนี่
เฮ็ดเฮ็ดงานหน้าเฮ็ดตีนง่ายๆ
อันนี้ถุงจักบาทเห็ดนี้
บ่
โอน
อันนี้ถุงจักบาทนี้
เฮ็ดเข็มสิบบาท
ซื้อบ่
ตัวนั้นก็ได้แม่คล้ายๆเห็ดเข็มคือกันบ่นั่นกินคือกันอยู่บ่
บ่นะครับ
มันมันเป็นอย่างไรเป็นเป็นเห็ดหยัง
อัน อันนี้เอาไปต้มยำไปอย่าง
ต้มยำอืม
พัดไปอย่าง
อืม
อันนั้นไปปิ้งตำป่นคือเฮ็ดปวกตัวนั้น
อ๋อแม่นบ่
ครับหอมคือเฮ็ดปวก
ลองเบิ่งแหมแม่
ไม่อย่างนี้จักบาทนี้
เช้าครับ สามห่อห้าสิบ
นี่คือเจียเดียวนี่
รวมกับตัวนี้ก็ได้
เห็นเขาขายดุอยู่ล่ะแต่บ่เคยกิน เห็นเขาปิ้งขายเนาะ
มันมันบ่คิวบ่
ป่นกับกบโบคิวยายหอมหอมคือเฮ็ดปวก
เนี่ย อีเตีย
เออลองเบิ่งนะใครจะกินนะ
ยายไปลองเบิ่งแล้วติดใจเลย
อืม
ปิ้งตำป่นนะ
อืม
แกงก็ได้
เราได้มะระแล้ว ได้ลูกชิ้น สสามแพ็คห้าสิบบ่
สามแพ็คห้าสิบได้
อ๋อ
รวมตัวนี้ก็ได้
รวมตัวใดก็ได้บ่
รวมตัวใดก็ได้ลองลองมือทานบ่
เออเออ
ตัวนี้
อืมเอา
อะไรดอกพัดเนาะ
อืมเพื่อได้พัด
เมื่อกี้อินโมโต้ไปอินเพลงปิงกูไปนะ
เออ
อันนี้เอาตัวนั้นเอาตัวนึงตัวนึงออกมาเอา
เอา
ตัวนี้
บ่บ่เอาตัวนี้สองตัว
แม่น
นี่สอง
เออเอาอันนั้น
แมนแมนแมนให้เด็กน้อยครับ ผมไม่เอาตัวนี้เอาเอาตัวหันมันสวย
<laughs> เออ ขอบคุณครับ เออแกอยากลองตำดูเดี๋ยวเอาไปพัด
อะไรเอาไปตัวนี้
อันนี้พัดมา ห้าสิบบาท
ตำป่น
ตำป่นเนาะ
ปิ้งตำป่น
ใส่ปลาทูปลาเทิงมื้อนี้ได้เบิดบ่
แม่น
โอ้ แต่ว่าซื้อไว้เฮ็ดอีหยังนี่บ่ฮู้เลย
เออซื้อซื้อ
บ่เคยเห็นเลยนี่เลย
ซื้อซื้อ
ไม่เคย ไม่เคยเห็นแต่ว่าไม่เคยกิน ไม่รู้จักชื่อ <coughs> อ่ะ นี่ครับ เดินตลาดกัน ครับ ของสดเยอะนะ ของสด
เอามา
ของป่า หอม อืม
สามบาทหรือเปล่า
อืมฮึอืมฮึอืมมาแล้ว ให้แม่ซื้อก่อน เดี๋ยวเราเดินตามไปเรื่อยๆนะครับ ชายกบ หน่อไม้ หน่อสดๆ ชุดเห็ดแกงเห็ดจ้า เห็ดฟาง
ฟังเนี่ยยังอยู่ล่ะ
บ่
แมน
ใส่พ่อใหญ่กันพูดเลยได้เพิ่นไปพูดเลยได้ โอ้โอ้โอ้ เดินตลาดกัน สมทีน ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแวะมาดูว่าวันนี้ได้อะไรกับมีแต่ผัก ผัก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  ผัก อ๋อสับปะรดคือลูกใหญ่แท้ ปลาส้ม โลละห้าสิบ โน่ซื้อขนมครกให้หมูอ้วน อย่างขนมครก
ของโปรดหมูอ้วน
อืมว่าแล้วของโปรดหมูอ้วน กระปูกระปู ปูนาเนาะยายเนาะ
ค่ะปูนาค่ะ
อืม
ปูนาปลานา
สี่สิบ ยอดฟักทอง สิบ ปลาดุกก็ปลาดุกนา ไป ใส่มะเขือ เอาไปคนละทางแล้ววันนี้ แยกกันเดินแล้ว มาทางนี้ ไปดูปลา
เนี่ยห้าสิบจ้าตา
เหนียว
ห้าสิบบาท
เหนียวแมงละง่ำเนาะ
อืม แม่งนะ
อ่าห้าสิบห้าสิบหมดเท่านี้แหละจ้ะ
เอา
อันนี้เป็น คือมีแมงปลาเค็งน้อยเลย
ปลาปลาดุกปลาเค็ง
ปลาดุกห้าสิบจ้ะดุกนาจ้ะ
เค็งป๊อบ
ปลาเข่งสามสิบจ้ะ
ปลาข้าวไทยก็ยังมีอยู่เนาะ
ปลากระไทยก็มีจ้ะ
คุณน่ะ เอาอย่าง
แมงเหนียวนี่นะ
เหนียวอยากกินเหนียว
อืมเก่ง
อ๋อ
เดี๋ยว
นั่นดิ
อืม เอาบุกแฮร์รี่ช่วยอยู่
ไปกระคือให้ยังไปคนเดียวพอเลย
อ๋ออันมามีไหนน่ะไปเที่ยวจะเอาในเอาในเขาไปข้างโต๊ะเลยแบบแบบ
อืมมันเอาข้าว
สั่งแอร์ลินก็ได้
นี้
เออบัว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 
มีบ่ ไป
อืม มากิน กินเหนียวกินเหนียว ปลาขาวไทย เหนียวเหนียว ก็ได้กันคนละหิ้วสองหิ้ว
ใช้สมองกับมือ
หอมใหญ่หอมแดง
บ่เห็นนะบ่เห็นสมองง่วง
ไม่รู้จะซื้ออะไรผม พาสองตายายมาจ่ายตลาดแล้วกัน
กินไม่สุดครับ
กระเดาอยู่หน้าเขาเป็นดอกแล้วบ่พ่อ
ยังยังบ่จังเลย
หวานกระเดาหวาน กระเดามันสิบบาท
เท่าไหร่กิโลใช่ไหม
อ๋อยายละสั่งกิโลหัวหอมก่อน <laughs>
อีกอันนึงอีกอันนึง
อีกอีกหัวนึง <laughs> ยืมยืมตาช่างผลไม้
แล่นไว้ไว้ เล่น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 
<laughs>
นี่เลยที่
นะได้ครบแล้ว
นี่
ใช้ได้ยังไงล่ะ
ที่สี่หลาย
เอาสักสิบบาทเกี่ยวนะอะไรถุงถุง ดอกถุง
โอ้ ถุงละสิบหันมาหัน
อืมถุงละสิบบาท
ไปแค่ ข้อนี้
ถ้าเอาเงินทอน
เออทางเงินทอน
อืม
ค่อยว่าบ่มีแล้วบ่บ่ซื้อไม่เหนียวแล้วก็เศร้านะ
เมื่อตัววันนี้ โอเคฮะ กลับแล้วได้ครบกัน คนละเล็กคนละน้อย